เตรียมความพร้อมนะครับ
เป็นยาวิเศษ ฮ่า ให้ฮ่า ให้กีฬากีฬา
สัญญาณนกหวีดนะครับบอกให้เล่นได้
กองกิเลสทำคนให้เป็นคน คนของการฝึกตน
ช่วยเก็บลูกฟุตบอลด้วยครับ
ตาคนตาลา
ด้านหลังนะครับ
เล่นรวมกำลังกันทั้งพวกเอาชัยสะดวกไม่ใช่ชั่วไม่ว่างานหรือเล่นเป็นไม่
ลูกฟุตบอลสำรอง
ร่วมมือกันทั่วก็ใช่อยู่ ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษฮ่า ให้ฮ่า ให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก้กองกิเลสทำคนให้เป็นคน คนของการฝึกตน
ตอนนี้ศรีณรงค์ยังครองบอลอยู่นะครับคืนให้ผู้เล่นหมายเลขสี่สิบหก ถ่ายบอลไปให้กับ เพื่อนด้านหลังนะครับผู้เล่นหมายเลขสามสิบแปด ยังครองบอลอยู่ที่ปักธงชัยศรีณรงค์ลากบอลขึ้นไปไม่ผ่านผู้เล่นของบ้านข้าม ท่าข้ามนะครับ ท่าข้ามยัง ยังปั๊มบอลนะครับลูกนี้เป็นออกด้านข้างนะครับ วันนี้นะครับแสงสว่างต้องให้พร้อมนะครับสำหรับสนามคิงคอง จุดที่ท่าข้ามท่าข้ามลูกนี้ไม่ผ่านผู้เล่นของปักธงชัยศรีณรงค์ลูกนี้จะเป็นลูกเปล่า สำหรับการแข่งขันเมื่อคืนนี้ครับขอ ประทานอภัยนะครับให้กับนักกีฬานะครับแสงสว่างไม่เพียงพอนะครับ วันนี้ต้องเตรียมความพร้อม สำหรับสนามคิงคลองนะครับ ลูกนี้โยนเข้า หน้าประตูผู้รักษาประตู รับไม่ได้ อยู่ที่ปักธงชัยลิซี่ลูกนี้ปั๊มบอลนะ ลูกนี้จะเป็นลูกเปล่า ปักธงชัยศรีณรงค์โยนขึ้นไป ว่าจะ ถ้าครับโอ้ลูกนี้ ท่าข้ามยังโยนขึ้นมาอยู่ที่ ปักธงชัยศรีณรงค์ผู้เล่นหมายเลขแปดมองนะลูกนี้ผ่านลูกนี้เอา ยิงโอ้ย มองหาเพื่อนไม่เจอนะครับตัดสินใจกึ่งยิงกึ่งผ่าน ท่าข้ามยังครองบอลอยู่จากชลบุรีนะครับโยนขึ้นมาให้ผู้เล่นหมายเลขสิบเจ็ด ลากบอลขึ้นไปไม่ผ่านผู้เล่นของปักธงชัยศรีณรงค์ ลูกนี้เป็นลูกฟาวอีกแล้วนะครับ ลูกนี้เจอไปอีกหนึ่งเหลืองนะครับสำหรับท่าข้าม วิทยาคมนะครับผู้เล่นหมายเลข สิบเจ็ดนะครับ ปักธงชัยศรีณรงค์ยังครองบอลอยู่นะครับตอนนี้มองหาเพื่อนถ่ายขึ้นมาลูกนี้ลากบอลขึ้นไปผู้เล่นหมายเลข ออกนะครับลูกนี้ไม่ทัน อยู่ที่ ท่าข้ามท่าข้าม วิทยาคมลูก ท่าข้ามวิทยาคมนะครับลูกนี้นะครับจะได้เตะลูกฟาวนะครับ ผู้เล่นหมายเลข โยนขึ้นมาหน้าประตูลูกนี้ท่าข้าม วิทยาคมทันไหมไม่ ปักธงชัยศรีณรงค์ชิงบอลขึ้นมา ไม่ผ่านผู้เล่นของท่าข้ามท่าข้าม ปักธงชัยศรีณรงค์ลากบอลขึ้นมาโยนขึ้นลูกนี้แล้วผู้เล่นหมายเลขแปดหลุดหรือไม่หลุดนะครับลูกนี้โอ้โห ฟุตบอลยังไม่ออกนะครับ ตอนนี้ยังมองหาเพื่อนอยู่ ออก มองไม่เห็นนะครับสนามกว้างซะเหลือเกิน เอาผู้เล่นนะครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดเข้าผู้เล่นหมายเลขสิบหกออกนะครับ ท่าข้ามวิทยาคม ปักธงชัยศรีณรงค์โยนไปหน้าประตูลูกนี้ขอบอลโอ้ ผู้รักษาประตูนะครับ สกัดลูกฟุตบอลนะครับไปชนเสาประตู ท่าข้ามวิทยาคมโยนขึ้นมาผู้เล่นหมายเลขเจ็ดลากฟุตบอลขึ้นไป เอา ลูกนี้เป็นลูกออก เปลี่ยนตัวนะครับของปักธงชัยศรีณรงค์ผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเอ็ด สามสิบสองเข้านะครับ ยี่สิบแปดออกถ้าข้ามลูกนี้ ว่าอย่างไรลากบอลขึ้นมา ติดปักธงชัยศรีณรงค์ตีคืนขึ้นมานะครับมองหาเพื่อนอยู่นะครับปั๊มบอลกันอยู่อยู่ที่ท่าข้ามวิทยาคมลากฟุตบอลขึ้นไปลูกนี้ ตัดสินใจนะครับกึ่งยิงกึ่งผ่านลูกนี้ สำหรับท่าข้ามวิทยาคมนะครับ นำอยู่ที่สามแต้มนะครับตอนนี้ยังเก็บแต้มอยู่ที่สามแต้ม ผู้รักษาประตูโยนขึ้นมา ปักธงชัยศรีณรงค์ยังของบอลลงโยนไปดูที่ปีกซ้ายทันหรือไม่ทันลูกนี้เคาะบอลลงลูกนี้โอ้โห ยังอยู่ไม่ผ่านผู้เล่นของท่าข้ามยกโยนขึ้นมา อยู่ที่ท่าข้ามโยนขึ้นมาให้เพื่อน ติดอยู่ที่ปักธงชัยศรีณรงค์ถ่ายบอลเบาๆนะครับมองหาเพื่อนลูกนี้ปั๊มบอลคืนให้กับผู้เล่นแดนหลัง ลูกนี้ถ่ายบอลให้กับปักธงชัยศรีณรงค์ลากบอลเข้าหลังนะครับผู้เล่นหมายเลขแปด
แดง
เร็วด้วยนะครับตัวนี้
แดงหรือเหลือง <laughs>
จุดนี้เจอไปอีกหนึ่งเหลืองนะครับสำหรับท่าข้ามวิทยาคม สองเหลืองนะครับ ลูกนี้จะได้เตะนะครับอยู่ที่สี่สิบหลาของปักธงชัยศรีณรงค์หลักลูกนี้วะผ่านบอลไม่ผ่านผู้เล่นของท่าข้ามท่าข้ามลากเดี่ยวขึ้นมา ผู้เล่นหมายเลขสิบสาม คืนหลังให้ผู้เล่น หมายเลขยี่สิบโยนข้ามฟากไป ปักธงชัยศรีณรงค์ตัดสินใจมองออก สกัดไว้ก่อนโยนอยู่ที่ท่าข้ามผู้เล่นหมายเลขสิบเจ็ดลากบอลขึ้นไป สับไปสับมาผ่านไหมนะครับลูกนี้ผ่านสองลูกนี้โอ้ ฟุตบอลจะอยู่ที่แดนหลังของปักธงชัยศรีณรงค์ ลูกนี้เป็นลูกออก ลูกนี้เป็นลูกทุ่มของปักธงชัยศรีณรงค์เคาะบอลลงทันไหมลูกนี้ อยู่ที่ผู้เล่นหมายเลขสามสิบคืนหลังให้กับ ปักธงชัยศรีณรงค์ของบอลอยู่นะครับอยู่ที่ผู้รักษาประตู โยนข้ามฟากมาติดผู้เล่นของท่าข้าม ปักธงชัยศรีณรงค์ของบอลโยนขึ้นมาให้ผู้เล่นโอ้โห ไม่ทันนะครับ หมายเลขสิบสามสิบสอง ทุ่มขึ้นมา ไหลมาตามเส้นนะครับอยู่ที่ ท่าข้ามวิทยาคมลูกนี้โอ้ย ปักธงชัยศรีณรงค์สกัด ยังไม่ผ่านผู้เล่นของปักธงชัยศรีณรงค์อยู่ที่ท่าข้าม ท่าข้ามวิทยาคมยังมองหาเพื่อนลูกนี้เป็นลูกออก ท่าข้ามวิทยาคมมองหาเพื่อนสับไปผ่านไปที่ปีกขวาของท่าข้าม ยังไม่ถ่ายบอลนะครับสำหรับท่าข้ามวิทยาคม เติมบอลขึ้นนะผู้เล่นหมายเลขยี่สิบโยน ข้ามฟากลูกนี้ออก ท่าข้ามนะครับจะเปลี่ยนตัวนะครับผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดเข้านะครับผู้เล่นหมายเลข สิบเจ็ดออกนะครับ ตอนยังติด ท่าข้ามท่าข้ามจะคืนหลังนะครับ อ่านบอลมาอยู่ที่แดนกลางผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเอ็ดไม่ผ่านผู้เล่นครบ ท่าข้ามตัดสินใจกึ่งยิงกึ่งผ่านลูกนี้โอ้ ตอนนี้นะครับอากาศร้อนนะครับนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ ปักธงชัยศรีณรงค์ลงลากบอลขึ้นไปนะครับผ่านไหมลูกนี้ผ่านนี่ ผ่านแล้วลูกนี้เอาสับโลโยนขึ้นมาลูก โอ้โห ไม่รู้จะตัดสินใจยังไงนะครับผู้เล่น หมายเลขแปดมงไม่รู้จะมงไปไหนมาท่านี้ไปท่า <laughs> โอ้ กับตอนนี้นักกีฬานะครับยังบาดเจ็บนะครับ สกอร์ยังศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับของการแข่งขันครึ่งหลังนะครับ ท่าข้ามวิทยาคมของบอลโยนมานะครับข้ามฟาก ปักธงชัยศรีณรงค์นะครับสกัดออก ลูกนี้นะครับจะเป็นลูก เปลี่ยนตัวนักกีฬา เปลี่ยนตัวนักกีฬานะครับเอาผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเก้าเข้านะครับยี่สิบเจ็ดออกนะครับ ของปักธงชัยศรีณรงค์ สำหรับเปลี่ยนตัวนะครับให้ออกมาอยู่ที่สนามกลางนะครับอยู่ที่ กรรมการชี้ขาดด้วยนะครับ เปลี่ยนถ่ายตัวนักกีฬาดน ลูกนี้โยนขึ้นไปลูกนี้มองลูกนี้ ติดผู้เล่นของผู้รักษาประตูของปักธงชัยศรีณรงค์ เล่นเร็วขึ้นมานะครับอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสี่ ลากขึ้นมานะครับถ่ายบอลลักเดียว ลาก จากขึ้นมานะครับหลุดสองหลุดสามผ่านไปเพื่อนลูกนี้ผ่านแล้วไปเอาลูกนี้สับไปสับมาสับไปสับเอามองหาเพื่อนคืนยิงโอ้ย เกือบเข้าไปนะครับเกือบเข้าสามเหลี่ยมทองคำ <laughs> ไม่เข้ากรอบ เล่นกันป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเวลาที่จะทำประตูนี้เร็ว ฉับพลันนะครับอยู่ที่ กลางสนาม ท่าข้ามพิทยาคมกระชากบอลขึ้นไปลูกนี้โอ้โหเปล่านะครับลูกนี้ ปักธงชัยศรีณรงค์เก็บ อยู่ที่ปักธงชัยศรีณรงค์ยังอยู่ที่แดนหลัง ถ่ายบอลกลับไปกลับมาอยู่ ผ่านมาผู้เล่นหมายเลข ยี่สิบสี่ อยู่ที่ผู้เล่นหมายเลขแปด เอาลูกนี้ว่ายังไงทันหรือไม่ทันลูกนี้โยนขึ้นไปหน้าประตูโอ้ยกระชอกลูกนี้ผู้รักษาประตู ตัดสินใจโยนทิ้งออกมา ว่ายังไงบางบอลทันไหมหรือเอาลูกนี้เอาเตะทิ้งออก ถูกไม้เพื่อนเบาๆนะครับ เอา เปลี่ยนแดนทุ่ม โยนขึ้นมา ติด โอ้โหลูกนี้ <laughs> กระโดดลูกนี้ ตัวเล็กนะครับลอยวิว <laughs> ผู้เล่นหมายเลขแปด <laughs> ใจนักสู้ ลูกนี้จะได้เตะลูกฟาวนะครับปักธงชัยศรีณรงค์ผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสอง โยนขึ้นไป ท่าข้ามยังคลองบอลเคาะบอลลงมองหาเพื่อนไม่ผ่านผู้เล่นผ่านไม่ไม่เพียบลูก สับไปสับมาผู้เล่นหมายเลขเจ็ดนะครับของ ท่าข้ามวิทยาคมยังคลองบอลอยู่มองหาเพื่อน โยนขึ้นไปลูกนี้ติดผู้เล่นของปักธงชัยศรีณรงค์ ถูกขอบอลโยนขึ้นมากลางสนาม คืนบอลให้กับผู้รักษาประตูของท่าข้ามวิทยาคม หลุดบอลขึ้นมาปักธงชัยศรีณรงค์ ยังไม่ผ่านผู้เล่นของเอาลูกนี้ผิดนะครับส่งบอลโอ้โอ้เอาผู้เล่นหมายเลขแปดเอาไปได้หรือไม่ไปได้ ทำประตูไปนะครับช่วงเวลานะครับของครึ่งหลังนะครับผู้เล่นหมายเลขแปด บอกแล้วนะครับลูกกลมๆนะครับ มัน อยู่แค่พริบตาเดียวนะครับพริบตาเดียว ปักธงชัยศรีณรงค์นำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ของการแข่งขันครึ่งหลัง ตอนนี้ว่ายังไงจะแก้เกมได้หรือไม่นะครับท่าข้ามวิทยาคม อยู่ที่ท่าข้ามวิทยาคมผู้เล่นหมายเลขสิบคืนหลังให้ผู้เล่นหมายเลข อยู่ที่ไม่ผ่านผู้เล่นของปักธงชัยศรีณรงค์ ตอนนี้นะครับเปลี่ยนตัวผู้เล่น เดี๋ยวตายอย่างว่ายัง ท่าข้าม วิทยาคมจะตีเสมอได้หรือไม่นะครับ ตอนนี้ โอ้โหปักธงชัยศรีณรงค์ตัดสินใจโยนออกมา ท่าข้ามวิทยาคมนะครับเปลี่ยนตัวผู้เล่นหมายเลขเก้าเข้านะครับเอาผู้เล่นหมายเลข ยี่สิบออกนะครับ ผู้เล่นหมายเลขเก้าเข้านะครับผู้เล่นหมายเลขยี่สิบออกนะครับของท่าข้ามวิทยา อยู่ที่ท่าข้ามวิทยาคมว่าจะตีเสมอได้หรือไม่ ยังชุลมุนกันอยู่นะครับโยนขึ้นมาหน้าประตู โอ้ย เกือบไปแล้วนะครับโอ้โหลูกนี้ โอ้โหลูกนี้นะครับ ผู้จัดการทีมลุ้นนะครับลูกนี้โอ้โห ไม่เข้ากรอบ จาบีนะครับช่วยขึ้น scoreboard ด้วยนะครับ อยู่ที่ท่าข้ามวิทยาคมอยู่ที่แดนหลังนะครับ ผ่านมาให้ผู้เล่นหมายเลขสิบสอง มองหาเพื่อนนะครับตอนนี้ไม่ผ่านผู้เล่นของปักธงชัยศรีณรงค์ยังเอาปั๊มบอลกันอยู่ อยู่ที่ ท่าข้ามวิทยาคมลำเลียงบอลขึ้นใหม่นะครับตัดบอลไปได้ไหมไม่ผู้เล่นหมายเลขแปดลูกเอา ยังอยู่ที่ท่าข้ามวิทยาคม ผ่านบอลผู้เล่นหมายเลขเก้า ลากบอลขึ้นไปไม่ผ่านผู้เล่นของศรีณรงค์ปักธงชัยศรีณรงค์ว่าไง เอาสับไปสับมาอยู่ที่น้องกันน้องกันโอ้โห ไม่รู้อะไรวันนี้สงสัยกิน สามสิบสองออกนะครับ ผู้เล่น ตอนนี้อยู่ที่เกมเร็วนะครับว่ายังไง ท่าข้ามวิทยาคมจะตีเสมอได้หรือไม่ ยังมองหาเพื่อนอยู่ผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเอ็ด ลากบอลขึ้นไปอยู่ที่ปีกขวาทันไหมลูกนี้ออกครับ โยนจากแดนหลังนะครับ ของ ปักธงชัยศรีณรงค์ อยู่ที่ ท่าข้ามวิทยาคมบอลนะครับลูกนี้ ท่าข้ามวิทยาคมยังครองบอลอยู่คืนหลังให้กับ เพื่อนผู้เล่นหมายเลขสิบ ท่าข้ามยังครองบอลอยู่ โอ้ไม่รู้กันนะครับ โอ้โหลูกนี้ อยู่ที่ท่าข้าม วิทยาคมยังถ่ายบอลให้กับเพื่อน อยู่ที่แดนกลางนะครับ ลำเลียงบอลขึ้นมายังไม่ขึ้น ถ่ายกลับไปกลับมาผู้เล่นหมายเลขสี่ของท่าข้ามวิทยาคมโยนขึ้นไปอยู่ที่ติด หมดเวลาของการแข่งขันนะครับในระหว่างปักธงชัยศรีณรงค์นะครับปะทะกับท่าข้ามวิทยาคม ปักธงชัยศรีณรงค์นำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์